คนจนแหม
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่
นั่นมันใครอ่ะอ๋อคุ้นๆนี่เนี่ย
50 ก็ได้อีก มีแต่ 150
ฉันคืออ่ะไอ้กรีนนี่มาฉันกลับไปเร็ว
2,000 นี่ให้ซุมื้อ เขาต้องเติมเงินเขาเอง
แกมาอีกแล้วเหรอ เอ๊ะเจ๊แล้ว
ต้องเงินสด
โอ๊ย แกทำฉันอย่างนี้เหรอ แกไม่รอดหรอก
เอาได้ คนเฮาบ่มีเงินเติมเขา ผู้ใดสิมีเงินเติมเขา
กูตบไป กูตับ กูฆ่ามันเองตายเองเว้ย
ต้องเติมเงินเฮาพร้อมเงินเฮา
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
200 ใช่ไหม
แกทำอะไรวะ กระจอกจริงๆ เลย ฮ่าฮ่า โง่ขนาดนี้ ใครใครก็สู้ได้ โอ๊ย โทรศัพท์ฉัน เอาโทรศัพท์ฉันแบตหมด โอ้โห ไม่เป็นไร เก็บใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิม ไม่น่าเลย โทรศัพท์ฉันแบตหมด โถ่ย ไปเติมต่อดีกว่า เฮ้ย แกไม่รอดหรอก แกทำไอ้กรีนทำไม เจ็บ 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 เอ้ย ไอ้นี่นะ เงียบเงียบไป ตายแล้ว ปิ๊บปิ๊บหมดจ้ะ เอ้ย เจ็บขาด เจาะ โอ้ย กระจอกจ้ะ อะ ทำไมต่อยเองแขนขาดเองวะเนี่ย
บ้านซื้ออย่างเดียว
เออ แกทำฉันจะขี้ อันละ แกไม่รอดแน่ จ้ะ แค่แกแค่ไปเรื่อยๆ ไปแค่แกจ้ะ จอก เอ้ย แกรอดเองได้ เอาปืนออกมาละ เฮ้ย นี่แกเอาอะไรออกมา เอาปืนออกมาทำไม สุแป๊กน่ะ เล็กต่ำ พี่ พี่ช่วยฉันก่อนเถอะ โอ้ย แกตายแล้วไอ้กวิน แกไม่มีบท แกต้องเกิดใหม่ก่อน ก็ได้ โอ้ ฉันเกิดใหม่แล้ว
แมวตัวนั้นโดดมากินปลาอยู่
ลงแล้วพุ่น ตัวขาว
ฉันมาแล้ว แกไม่รอดหรอกจ้ะ
พุ่นอยู่ต้นมะยมพุ่น
เอ้ย นี่แกเกิดไม่ได้ เออ ไอ้โง่ตาม แกไม่รอดเนี่ย ฉันจะแกกำลังเสริมมา กำลังเสริม กำลังเสริม ทะลุมิติมาที
เหี่ยวไปข้างหลัง
แกไม่รอดแน่
กูแม่
ใช่ แกไม่รอดอะ
เห็นมื้อเช้านี่
ใช่แล้ว แกไม่รอดหรอก
บ้านหมอแก้ว
จะไปเอาจริงเหรอ ใช่แล้ว พวกเราจะหาแก อย่า
เหี่ยวใส่กำแพง
ตายแล้ว
พุ่งมาจากข้างหลัง
โอ๊ย แกทำอะไรฉัน เฮ้ยจ้ะ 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 โอ๊ย อะไรไม่ได้ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เตะ เฮ้ยจ้ะ โอ๊ย เจ๊ อะไรไม่ได้ ฉันไม่อยู่แล้ว โอ๊ยจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย ทีมฉันอย่างนี้แล้วแกไม่ต้องทำร้ายได้ จ้ะ เฮ้ยจ้ะ โอ๊ย แกทำอย่างนี้แล้วแกก็ตายแล้ว เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ โอ๊ย แกทำอะไรเนี่ย จ้ะ จับแกเลย เออ แกทำอย่างนี้ เฮ้ย แกไม่รอดอะ จ้ะ เฮ้ย แกให้แกทำอย่างนี้กับฉันเหรอ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย แกทำอย่างนี้ก็ตายไปเสีย ก็อย่างนี้ก็สวยดีครับ จ้ะ พูดอย่างนี้ก็สวยดีครับ จ้ะ โอ๊ย แล้วมันชัดเกี่ยวอะไรด้วย จ้ะ โอ๊ย จ้ะ โอ๊ย เฮ้ย แกไม่รอดเลย จ้ะ โอ๊ย นี่แกทำฉันทำไมล่ะ เฮ้ย แกทำฉัน จ้ะ โอ๊ย เออ เจอ แกไม่รอดหรอก จ้ะ โอ๊ย
ราคา
แกทำอย่างนี้กับฉันเหรอ แกไม่รอดแน่
บ้านบ้านออกยังออก
จ้ะ แกต้องตาย โอ๊ย โอ๊ย ส้มมะละกอบัดนี้จะมาร้องเพลงบ้าอะไรอย่างนั้น จ้ะ แกไม่รอดหรอก โอ๊ย
พระ
เอ้ยแกทำไม่ได้หรอกจ้ะ
เอากฐินก็ให้
โอ๊ยแกทำอย่างนี้เหรอ
ได้คนละ2,000
โอ้ยแกอ่ะแล้วแกก็อีกคนนึงฮ่าฮ่าฮ่าตับ Melon Playground ก็สู้ people playground ของพวกเราไม่ได้ เพราะพวกเราน่ะเก่งที่สุดไงล่ะ
บอกกันนะ
ปากล่ะ
ขาสิ่งเดียว
โอ้ยแกทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
ไป
จ้ะ people playground บอกแล้วว่าตึ เล่นดีกว่า Melon Playground จ้ะ เอ้ยมันเตะแค่เกี่ยวอะไรกับเนี่ย
รู้มาจาก
มีเก็บรอดได้ครับเพื่อน
แต่ก็ขึ้นอยู่วัดนี่ก็แล้ว
เก็บรอดละ
แต่ว่าบ่ต้องให้เพิ่น
เก็บรอดได้ จ้ะ
ให้เขาวัด
โอ้ยนี่แกจับเพื่อนฉันเยอะ ไม่นะนี่แกจับเพื่อนฉันโยนใส่ฉันเลยเหรอ
เรา
เอ๊ะแต่ไปดี
ต้องเข้าองค์สมบูรณ์เรากินที่สี่หาองค์
เราใส่ฉันเอ๊ะ เอ๊ะตายก็ได้ เฮ้ยแกไม่รอดแล้วจ้ะโอ๊ยจ้ะแค่นี้ฉันก็ล้มละ
ตา
จ้ะ
กฐินก็ต้องพระในวัดมีอยู่อย่างน้อย 5-6 องค์กินได้ละ
ฮ่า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  แกไม่รอดหรอกจ้ะ โอ๊ย
แล้วเรา
เฮ้ยนี่ฉันชนะแล้วก็เลย แต่ไอ้กวีนน่าจะ
ตายอีก
ตัดภาพที่กวีนหน่อยสิไอ้กวีนสภาพเป็นยังไงแล้วเนี่ย จะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไอ้ศพ จะเนี่ยตายก็ได้ ตายละ ตึงตึงตะดาดังตังตังตะดาดัง จะทำไงดีเนี่ยพวกนี้มันลุมฉันเลยเก็บรอดแล้วไอ้แกพูดอย่างนี้แกก็ตายแล้วจะโอ๊ยจะตายแล้วจะโอ๊ยจะ เอ้ยแกทำอย่างนี้ไอ้นี่ก็ต้องตายไปซะเอ้ยจะเดี๋ยวอะไรจะโอ๊ยแกทำอย่างนี้แล้วจ้ะ โอ๊ยแกทำอะไรแกจะโอ๊ยแกรอดแล้วจ้ะโอ๊ยขาฉันเอ้ยแกทำอย่างนี้จะเกจอกมากเลย
ไป
ฉันจะตายแล้วเนี่ยตายก็ได้ โอ๊ย ทำจะตายเลย จะตายละ เฮ้ยทำไมท่ามันแปลกๆวะ ฮ่าฮ่า พวกเราชนะแล้ว ชนะแต่พวกเราเสียคนไปเยอะมากเลยนะ
เราแต่ 3-4 ไปขายเสร็จ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใครบอกว่าแกชนะ
แล้วขึ้นดีนะ
โอ้ย
ดี
ขาชนะเลย จ้ะ
ดีกว่าเขาไป
เอ๊ะ ตายก็ได้อะ
ขายให้ผู้อื่นได้ฮอดพอ20 บาทบ่
ดีก็ตายเอ๊ะตะคริวกินขาเอ๊ะตะคริวกินขาตาย
30 บาทบ่
เอาเพื่อตะคริวกินขาตาย
มันซื้อมันบ่ได้สั่งเลย20บาท
คุณไม่รอดแน่ครับใช่แกไม่รอดแน่ฉันคือพวกค้าขายก๋วยเตี๋ยวและเค้กที่เก่งที่สุดในโลก
เมียเชื่อจัง
คุณไม่รอดแล้วครับจ้ะโอ้ยแกทำอย่างนี้กับฉันฉันแกตายแล้วจ้ะ จ้ะจ้ะเอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเอ้ยน้ำกระบอกเพชรน้ำกระบอกเพชรจ้ะโอ้ยดูน้ำเจ็บอ่ะ
ไปซื้อ เนี่ยไปซื้อให้ เขาก็เลย ให้
อ่ะ โอ้น้ำฉันขอโทษนะน้ำฉันมันแรงเกินไป
เขา
ไม่เป็นไร
ให้
จะโดนน้ำฉัน
50 60นะ 20 บาทเลย
โอ้ยน้ำปักท้องฉัน จ้ะ จ้ะเออ
ไม่ใช่แต่เฮา
โดนน้ำตาย
ขายหมูโลละ 100
เฮ้ยเดี๋ยวแกขาไปเจอกันหรอกเตะเลยเตะเตะเออ เฮ้ยแกกระจอกฉันจะยอมเจ็บมือมั้ง
ออกใหม่ออกมื้อเช้านี้เพิ่นโทร
เออ
เอามา
เออโดนน้ำคุณบอกพี่ตาย
เขาเบิ่งอยู่ดอกว่า
ไอ้แกโดนน้ำตายฉันก็ตายไปกันแหละ
มันก็ยังไปได้สร้างรถผู้ใดเฮ็ด
โอ้แกกระจอกแกตายไปแล้วอ้าวกูกดทำไมเนี่ย
ก็เลยเอาสร้างมาให้ บ่แม่น
โอ้เขาไปนี่หรอวะเขาไปบ้านนอกดาวคนมาเนาะเอาเจ็บเนาะ
เมื่อกี้มือถูกนะครับ เออแกกระจอกจ่อ
โอเคเขาคนมาหันเนาะบ้านนอกดาวคนเขาไปเซ็นยังออกนอกวัด
จ่อ
ผู้หญิง
จ่อ
บ้านจัดสรรบ้านนอกดาวเนาะ
จ่อ
บ้านหลังสำเร็จนี่
ยกเออ
ผู้ใดเอา
จากว่าเสิร์ชคนไปข้างนอก
จ้า เอ๊ะ
คนไปข้างนอกผมเซ็น
กระจอกมากเลยโอ้โห
แต่มันของ
แต่ที่สุดเราก็ชนะละ
บ่ฮู้ว่าผู้ใด
แต่พวกมันก็เก่งกันไปนะใช่สู้ไม่มันเลยอะโถ
ก็บ้านผู้ใด
เขาบ่มีหมู่
สู้ไม่มันเลยอะเพื่อน
ซอยข้างนอก
ไปเราเดินต่อไปเถอะช่างมัน
นี้
แล้ว
แต่แล้วฉันเจ็บหนักสุดเลยเนี่ย
ก็เกี่ยวกับอาหารแพปลาวะ ปลาหลายแพ
คุณไม่รอดหรอกครับเพราะคุณมันกระจอกเกินไปครับ
หารยังว่าเขา
เพราะฉะนั้น แกทำฉัน
บริหารมัน
เอ้ยเราขับอย่างนี้หรอครับ
เลาะ
จับไม่ได้ครับอย่า โอ้ยแกทำเพื่อฉันอย่างนี้เลยจะ เพื่อนไปไกลๆเลยโอ้ยกระจอกครับจะจอกบ้างเลยครับจะจอกบ้างอย่า
กล้วยมันสุกไป
เอ๊ะไม่ได้กระทำผู้ชายเก็บรอดหรอกถึงแม้แกแขนฉันจะหักก็ตามเถอะแต่คุณกระจอกเกินกันครับฉัน
ลมเย็นอยู่มันอยู่พัดลมใหญ่เลย
คอขาดตายไปเลยครับ
เย็น
โอ้ยแกกระจอกไปเลยจ้ะ
เวลาเดี๋ยวนอนเย็น
โอ้ยไปนอนตะครับ
ที่นอนอยู่เลย
จ้ะอะไรจะได้ครับคอขาดตายไปซะ
พัดลม
รอคราวนี้ผมก็จะ ทำให้คุณเบาๆกันครับ ไม่ต้องมาเบาๆเลยแกจ้ะ ต่อยผมแรงมากครับผมอุตส่าห์จะอ่อนให้เนี่ยนะครับ แต่มันคง ไม่ต้องมาอ่อนให้ใช่หรอก
ขาว
งั้นผมก็ไม่อ่อนให้หรอกครับ เออแกจะ
บ่
ทำฉันแกจะทำฉันเธอกระจอกครับผมจะบีบคอคุณจะจะจะ
ขาว ว่าเขาไปข้างนอก เอาขาวถึงว่าไหม
จะอย่าอย่า อย่าเฮ้ยกระจอกครับ
นะ
นี่คือครั้งสุดท้ายที่คุณจะต้องสู้ครับอย่า ฉันจะขยับตัวไม่ได้เลย อย่าจับฉัน <laughs> กระจอกมากเลยครับ เฮ้ย
มันที่ยังหามี
ผมไปต่อดีกว่าครับ
แถวแพรวพราวแสงทอง
เดี๋ยวนั่นอะไรมันนั่นอะโอ้โห
โมงฟรีอยู่บ้านงาน
เดี๋ยวผมฟื้นชีวิตทุกคนมาก่อน
แพรวพราว
ชืด โอ้ดูสภาพครับ เอ้ยนี่แกทำอย่างนี้กับรอดหรอกเอ้ยคุณจะไปครับคุณกระจอกที่สุดในติดูปากเนี่ย เออจะมีที่แกไม่ได้คิดตายเองวะเนี่ย นั่นไงครับพูดจะไม่ทันขัดครับเอ้ยเดี๋ยวฉันไปเองขอได้ไม่ต้องหรอกจะเอา
โอ้ใช่มันหมดแล้วกองมันยังซ่อมก็ได้
เพื่อนนายเป็นไรอ่ะ สงสัยมันโง่มั้ง
มันที่เสียตัวก่อน
เฮ้ยจะแกรอฉันกันเหรอแกทำอย่างนี้แกไม่รอดหรอกเจ้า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 เอ้ยแกทำฉันจ้า
บ่ต้องบ่ให้มันดับเพราะว่ามันไฟเหลืองอ่อน
โอ้ยแกทำอะไรฉันอย่างนี้อะไร
ของ 3,000
ไม่มี ทำไมอยู่ดีๆกูจะนอนทำไมวะ คุณไม่รอดนะครับนายไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง
รถเก่าดอกมันแพง แต่มันไปเปลี่ยนที่เสียเดือนละ4,000กว่าเลย
เอาครับ จ้ะแกจะจอกจ้ะแกไม่รอดจะจอกไปละกันจอกเขาไม่ได้จะเอ้ยจ้ะจ้ะโอ้ยอะไรไม่ได้จ้ะ
แกก็เว้ามันบ่มันบ่ให้นั่นบ่
โอ้ยอะไรไม่ได้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นั่นแต่ว่าเขาเซ็นให้แล้ว
แต่ก่อนมันเซ็นกัน
จักเจอมีดฉันไหม
เขาเซ็นสัญญาไว้ปีต่อปีคุณ
เจอมีดฉันได้จ้ะ
บ่มีเขาหักเลย
เขาหาเจอมีดฉันได้โอ้ยนี่แกทำฉันตังอย่างนี้
เอารถลงมายัง
แกไม่รอดแน่ ไอ้กล้วยส้มมันก้อยเฮ้ยจะด่าชื่อพ่อชื่อแม่ก็จ้ะ
บ่ให้ว่ากันที่แล้ว
รถมันเก่าคนเขาซื้อเอารถ
ฉันทำอะไรผิดไม่ได้เลย
เก่า มันก็บ่ผ่อนรถเก่า
กระจอกมากเลยครับ กระจอกมากเลยครับ เฮ้ยกระจอกแกไอ้กับเราตัวจ้ะโอ๊ยแกทำฉันอย่างนี้แกก็ตายแล้วจ้ะโอ้ยนี่แกทำฉันอย่างนี้แกแทงฉันจ้ะ ฮ่าฮ่า กระจอกมากทำไมเลือดฉันไหลไม่หยุดเลยเนี่ย
มันถึงเราถึงยังหาอยู่นะตัว
ฮะ
มันถึงยังหาอยู่ตัว
ที่มันตายไป
มัน
แกตายไปแล้ว โอ้กระจอก
งานนี้หยัง
มันจะซื้อมาเดือน
แกจะตายอยู่แล้วนะ
ก็คือแล้วบ่แม่นติ
25 26นี่ล่ะ
เอ๊ะตายก็ได้เอ๊ะตายจริงละตายก็ได้
สัปดาห์จั่งใดล่ะ
บ่ทันฮอดแล้ว 25 26ซุมื้อนี้ก็
เอ๊ะตายจริงละ เชื่อเถอะค่ะแก
เนี่ย
คุณไม่รอดหรอกครับเอ๊ะ ทำเป็นไรอะครับ เลือดหมดตัวตาย
ถามมึง
ถ้าเกิดจะเป็นอย่างนั้นคุณก็ตายหรอกครับ ไม่ต้องมากับเลยอ้าวคุณพูดอย่างนี้หรอครับ คุณก็ตายหรอก เข้าร่วม people playground กับพวกเราไหม ไม่เข้าร่วมโอ้ยทำอย่างนี้กันเหรอ
เป็นเมือง
แกเตรียมตัวตายเลยครับ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
จ้ะ
หมู่ปูนหมู่บ้าน
โอ้ ย อะไรเนี่ยครับเอ๊ะผมเจ็บมากเลยครับจ้ะจ้ะจ้ะเจ็บรอดหรอกเฮ้ยแล้วคุณปากซะจ้ะโอ้ยพอผิดเลยครับอยู่ดีก็มาทำอะไรทุกจ้ะ โอ้ย เฮ้ยคุณทำผมอย่างนี้เหรอครับไม่เข้ารวม people playground อีก และยังจะทำอย่างนี้ ตายแน่พวกแก people playground เจอ people playground ของพวกเราแน่ ทำไมล่ะครับบอกคุณมัน
เย็นไม่เย็นไม่ดีอยู่ตลาดเย็นก็พัดลมมัน
อุบาทเกินไปครับแกพูดอย่างนี้เหรอ
ลมเย็นมันเย็นกว่าพัดลมมันเย็นกว่า
คุณไม่รอดหรอกครับ
มันแห้งเลย
แกไม่รอดแน่เจอน้ำฉันลอยเป็นไง
นี่ครับไปอยู่หมู่อื่นนี่แหละ
ฉันชื่อคนขายเค้กเค้ก
3
ดับปะคะดับปะคะดับปะคะโอ๊ยเกือบตาย เอ๊ะแน่ตัดใจหมดเลย
เขาคือบ่มา
อะไรวะเนี่ยเดือปึกเลย
ไปวัดแดง
ไม่เป็นไรเราเจอพลังกันแล้วเจอกับปั้นฉันดอก แกไม่รอดหรอกเจอกับปั้นฉันหน่อยเอาเพื่อนลงไปเออตอดโอ้ยไปข้าวฉันแหกเลย ขาหักไปทีเดียวฉันปิวไปดิ
เนาะ
ได้ก็ได้ขาหัก
บ่เมื่อย
อ้าว แล้วทีนี้พวกนายก็ตายกันทุกคนแล้ว
ไปแล้วบ่
หุบปากครับ โอ้แกทำอย่างนี้แล้วจ้ะ คุณกระจอกเกินไปครับอย่า ฉันจะไม่โดนเลยละ แกไม่รอดแน่ เฮ้อแกไม่รอดหรอกยอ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 โอ้ยต่อยพวกปิวอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยฮ่าฮ่าแล้วทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยแกต่อยฉันอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะจ๊ะจ๊ะโอ้ยโอ้ยอยาต่อยจ๊ะโอ้ยนี่แกทำอย่างนี้ นี่คุณทำผมอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใหญ่
คุณเป็นหลอดนะครับเนี่ย โจรอยากโจรผมเฮดบัตไหมครับ
อ้วนตรงมัน
ดูเฮดบัตผมเนี่ยครับจ๊ะโอ้ย เฮดบัตแกนี่มันแรงเกินไปนะฉันว่า อยากเจอเทพเจ้าเช้าใช่ไหมไม่หรอกครับจะบอกไม่ทันบอกไม่ทัน โอ้ยแกจักทำร้ายหัวหน้าแบบเชื่อ นี่พวกเราต้องสู้ลายเผ่าพันธุ์มากเลยนะครับทั้งแก๊งชุดดำและพวกคุณจะ ปุกปากเถอะครับไปไกลๆไปฮ่าฮ่า คุณไม่รอดนะครับยอยอยอโอ้ยยอ จะแกทำฉันอย่างนี้จ้ะโอ้ยไม่รอดนะครับ ผมจะไปเอาการแล้ว ไม่เป็นไรครับอย่าโอ้ย ผมนี่มันยังอยู่หรือบอกนะว่ามันต่อยผมแล้วมันปิวไปเลยไม่เป็นไรครับผมไปที่เดิมก็ได้ วี โอ้ยโดนกระแทกเพื่อนตัวเองครับ ฉันตกไปแล้ว โอ้ย โอ้ยเจ็บจริงเลยอะ โถ่เจ็บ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 มากเลยดิฉัน เจ็บรถนะครับ จะ
มาฝากมามามา
ฮ่าฮ่า อย่าฮ่าฮ่า คุณไม่รอดหรอกครับ
โห
แกทำอย่างนี้
โห
อ้าวหายไปไหน
เออ
เชื่อคุณไม่รอดหรอกครับ
แม่ก็อยู่นี่เหรอ
กระทืบเพื่อนผมแล้วครับโจ อะไรไม่ได้ทำไมกูอยู่ในกูเป็น เจ้า
แม่จำความงอก ความงอกอยู่
ก็จะ เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
งอกอีก
อะไรไม่ได้ เฮ้ยเจ็บเลยหรอก
โอ้ย
ไปไหนกลับ ฮ่าฮ่า
มันกระบาลมันเป็นดังเนาะ ฮะ
ให้ไม่รอดได้ครับ ฮ่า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 
โอ้
ฮ่าฮ่า
มาพักก่อนเลย
คุณไม่รอดหรอกครับผมจะฆ่าคุณ
เอาความงอกให้
คุณไม่รอดนะครับอย่า อย่า อย่า
นะกับมา
อย่านะกูลากทำไมเนี่ย
นี่เด้อกิจการผักหมก
คุณไม่รอดนะครับ อย่า คุณก็ไม่รอดหรอกอย่า ตืดตั้ม ผมจะฆ่าคุณให้ได้แกต้องตายกันได้ละตับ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  อะไรไม่ ต้องตายครับฉันไม่ตายหรอกแก อะไรนะครับ
หมอกก็ ได้ทำหมอกก็หมอนะฮะ
มาเติดนาเด
รับตีบ่าวตีทางทางไอ้ตี
ตา ตัดนาเด
ตีโอ้ยเอา บาง
หมดเลยเกลือบ
ไป
เออ